สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว พระราหูให้โชค 4 ราศี การเงินก้าวหน้า คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวง 4 ราศีค่ะ ที่มีเกณฑ์การงานมั่นคง การเงินก้าวหน้ากันนะคะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ การเงินเริ่มมีความก้าวหน้าเข้ามามากเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะรายได้ ข่าวดี จังหวะดาว ในช่วงนี้ เรื่องหนี้สินจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ แล้วเงินที่มาจากพระราหู เขาเรียกว่าพระราหูให้โชค งานต่างประเทศออนไลน์ค้าขาย และไม่ใช่เรื่องการเงินที่ดีอย่างเดียวนะคะ ดาวการงานก็จะเริ่มลงตัวมากขึ้น แต่ว่าอาจมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ เป็นความผิดพลาดแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นต้องวางแผนตรวจสอบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ในเรื่องการทำงานให้ดีๆ แต่เรื่องของการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ เป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์เลยค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่2เลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายนค่ะ เรียกว่าเป็นจังหวะดวงดาวการเงินคึกคัก ดวงการเงินมีความขยับ มีการคึกคัก เพราะว่าดวงการเงินโดดเด่นมาแรงแซงทางโค้ง หรือการค้าขายการลงทุน เริ่มทำให้เกิดผลกำไร ผลตอบแทนที่ดีมากในช่วงนี้ค่ะ หรือแม้กระทั่งรายได้ที่เข้ามาหลากหลายช่องทาง อาจมีรายได้พิเศษ แถมตัวช่วยในเรื่องการเงินที่ดี มีคนช่วยเหลือ มีคนช่วยเจรจา แถมเรื่องความรักสำหรับใครที่มีคู่มีแฟนแล้ว ที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้อาจจะกลับมาคืนดีกัน ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ ติดอันดับมีเสน่ห์มากที่สุดใน 12 ราศี การได้สละโสดมีเข้ามาให้ได้ลุ้นกันด้วยนะคะ มาต่อกันที่ราศีที่3เลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ ปากพาเฮง การเจรจาค้าขายนายหน้าตัวแทน ปิดการขายได้ การเงินมีความคึกคัก มีความก้าวหน้าที่ดีเข้ามา โอกาสได้เจอสังคมใหม่ๆ คนใหม่ๆ การลงทุนใหม่ๆ อย่าได้ลังเล เพราะว่าทำแล้วส่งผลให้เกิดข่าวดี โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ย้ำว่าเป็นความเหนื่อยที่มีความสำเร็จ หลังจากนี้ไปแล้วจะได้พลังเหมือนชาร์จแบตมาเต็ม สามารถลุยแก้ปัญหาได้เลยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุมค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคมค่ะ โดดเด่นเรื่องการเงินค่ะ หากตั้งใจหาเงิน 24 ชั่วโมงอาจจะไม่พอ เพราะว่าจังหวะเรื่องงานมีเข้ามาคึกคักมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่เป็นเจ้าของร้านทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็จะส่งผลให้การเงิน รายได้มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ย้ำว่าทำเยอะได้เยอะ เราต้องคว้าเอาไว้เยอะๆด้วยนะคะ ส่วนคู่ครองจะช่วยเรื่องการเงินที่ดี หรือช่วยสนับสนุนการทำงาน ทำให้เกิดความสำเร็จก้าวหน้าได้ด้วยล่ะค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสีราศีพระราหูให้โชคนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ